ครับ
สวัสดียังไงครับนี้
สวัสดี เอฟ ซี ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับครับ
เจอกันวันนี้ยี่สิบมิถุนายน
นี่คือยารอด
อ่าวันนี้สองตาหลานพี่น้องมากับหลานชายพี่น้องตัดผมใหม่เมื่อวานพี่น้องครับ
แต่ผมไม่
หล่อไหม
ร้อยแหละ
<laughs> โอเค ก็วันนี้พี่น้องครับเมื่อวานเราทิ้งท้ายกันเรื่องของชื่อต้นไม้พี่น้องนะครับ
เอา
เรื่องของชื่อต้นไม้พี่น้องครับนะ
พี่น้องครับ
เราสามารถตั้งชื่อได้ไหมนะครับพี่น้อง
ค่ะ แต่ที่ไม่ไหนค่ะ
ครับผมพี่น้องครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนดินให้ชวนชมด้วยหนึ่งต้นพี่น้องนะครับ เป็นชวนชมที่ผมพูดไว้ว่ามันไม่มีปุ๋ยกินแล้วพี่น้องไม่มีสารอาหารไม่มีธาตุอาหารแล้วนะครับ ต้นนี้พี่น้องครับคงจะจำกันได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินด้านบนออกก่อนพี่น้องครับ ก็จะเปลี่ยนดินยกสูงขึ้นมานิดนึงพี่น้องนะครับ ไม้ต้นนี้ก็ไม่ค่อยสวยหรอกพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับสายฝนโปรยปลายพี่น้องนะครับ ทิ้งท้ายไว้เมื่อวานพี่น้องครับเรื่องของชื่อชวนชมพี่น้องครับนะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้พี่น้องนะครับ เราสามารถทำได้เหมือนกันพี่น้องครับนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องผสมเกสรนะครับ ไขว้สายข้ามสายพันธุ์ให้มันได้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ให้ไม้มัน นิ่งก่อนนะครับเราถึงจะมาตั้งชื่อเองได้นะครับพี่น้องครับไม่ว่าไม้สายพันธุ์ไหนพี่น้องนะครับ ยกตัวอย่างพี่น้องครับนี่ตอนนี้ผม นี่เป็นกิ่งของ อันนี้ร่องรอยที่ผมนั่งแท่นไว้พี่น้อง อันนี้เป็นกิ่งของมงกุฎทองดำดอกดกนะครับพี่น้องครับนี่ ก็ต้องยอมรับว่ามันดกจริงพี่น้องนะครับ มงกุฎทองดำดอกดกพี่น้องครับมีอยู่กิ่งเดียวนะครับ ต้นมันตายไปแล้วนะครับ ผมก็เอามานั่งแท่นไว้พี่น้องครับ เพื่อที่จะเอาสายพันธุ์มัน แต่ว่า ต้นที่ต้นแม่นี่ต้นของมันนะครับต้นตอ มันไม่ใช่สายพันธุ์ของ มงกุฎทองดำดอกดกนะครับพี่น้องนะครับ เวลามันมีลูกมันอาจจะ แปลกแหวกแนวไปนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้นนี้เป็นต้นของมงกุฎทอง กิ่งดำนะครับ มงกุฎทองกิ่งดำพี่น้องนะครับ แต่กิ่งมันอะมงกุฎทองดำดอกดก
เลยเอาไปล้างหน่อยเอาไปล้างหน่อย
ครับลูก
อยากใช้
ครับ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  หลานชายพี่น้อง <laughs> มาเล่นน้ำฝนพี่น้องครับ เล่นดินนะครับ ก็เราสามารถตั้งได้ก็ต่อเมื่อมันสายเลือดมันนิ่งแล้วพี่น้องครับนะ ชวนชมแต่ละสายพันธุ์นะครับต้องรอให้เลือดมันนิ่งก่อนพี่น้องนะครับ ไม่ใช่ว่า อยากตั้งก็ตั้งเอานะครับ อย่างผมนี่พี่น้องครับผมก็ต้องรอดูก่อน รอดู ถ้าผมเขี่ย เขี่ยเกสรมันติดแล้วได้ฝักแล้วนะครับผมก็ต้องเอาไปเพาะดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นไรพี่น้องนะครับ มันอาจจะดำทั้งต้นทั้งรากก็เป็นได้พี่น้องนะครับ เขาตั้งชื่อขึ้นมามงกุฎทอง เพื่อให้มันเป็นสิริมงคลนะครับ ต้นมันเป็นมงกุฎทองดำ มงกุฎทองกิ่งดำผสมแบล็คฮอกนะครับพี่น้องครับส่วนกิ่งเขาเป็น มงกุฎทองดำดอกดกเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าต้นแม่เขาดำจริง ดำมากพี่น้องครับต้นแม่มันนะครับ อาจจะตายไปแล้วแหละนะครับ มันมีอยู่กิ่งเดียวก็เลยเอามาไว้ทำสายพันธุ์พี่น้องนะครับ ในอนาคตนะครับพี่น้องครับผมก็จะตั้ง จะตั้งชื่อมันนะครับให้มันเป็นชื่อใหม่ก็ได้นะครับ สำหรับชวนชมพี่น้อง ได้มีอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับ มันเป็นกิ่งก๊อต บี เอ็น เค พี่น้องเป็น เป็นสายพันธุ์ ก๊อต บี เอ็น เค นะครับพี่น้องครับ ผมมามานั่งแท่นไว้ บนต้นของ มงกุฎทองกิ่งดำผสมแบล็คฮอกเหมือนเดิมนะครับ ชื่อมันก็จะยาวไปเลยพี่น้องครับมงกุฎทองกิ่งดำผสมแบล็คฮอก แล้วก็ต่อด้วย บี เอ็น เค ก๊อต บี เอ็น เค อะไรประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็ซื้อเขามาพี่น้องครับนะมันก็เหลือแค่กิ่งเดียวก็เลยเอามาทำเอานะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เริ่มจะมีดอกนะครับแต่ก็คงไม่ได้หรอกดอกหน้าฝนพี่น้อง มันก็จะ กิ่ง บี เอ็น เค พี่น้องครับมันเขียวพี่น้องนี่ร่องรอยของผมนั่งแท่นไว้นะ มันจะเขียวพี่น้องครับ แต่ว่าต้น ต้นนี้พี่น้องมันดำนะครับเพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ มงกุฎทองกิ่งดำนะครับผสมแบล็คฮอกนะครับพี่น้องครับ ลำต้นมันก็จะดำกิ่งมันก็จะดำพี่น้องนะครับ เห็นไหมพี่น้องครับกิ่งมันก็จะดำนะครับ เพราะว่าคนเขาชอบไม้ดำดำประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เขาก็เลยไขว้สายผสมกันมาพี่น้องครับนี่ ต้นกับกิ่งนี่ก็จะออกสีดำๆหน่อยพี่น้องนะครับ ส่วนกิ่งนี้พี่น้องครับนี่ มันเป็นกิ่ง บี เอ็น เค นะครับมันก็เลยสีเขียวอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ผมก็จะมาลุ้นเอาพี่น้องผมก็จะลุ้น ลุ้นกิ่งมันเนี่ยนะครับลุ้นดอกลุ้นดอกให้มันติดดอกพี่น้องนะครับ ผมสามารถ ที่จะ เขี่ยเกสรรวมกันเลยก็ได้นะครับหรือผมจะเขี่ยเอาเฉพาะไอ้นี้ก็ได้พี่น้อง เวลามันได้ลูกขึ้นมาใหม่นะครับผมก็จะเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับ เพราะมันเป็นไม้พันธุ์ ผสมกันไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็ต้องรอให้เลือดมันนิ่งหรือไม่เวลามันเกิดมาพี่น้องเราได้เมล็ดมาใช่ไหมครับเราไปเพาะ มันเกิดแบบแหวกแนวมาเลยนะครับพี่น้องครับ เกิดมาแหวกแนวเลยมีกิ่ง เยอะแยะไปหมดอ่าเราตั้งไปเลยนะครับพี่น้องครับ ชวนชมทุกต้นพี่น้องครับถ้าเราปลูกด้วยมือของเราเองพี่น้องนะครับ ถ้ามันไม่เหมือนเขานะครับเราก็สามารถที่จะ ตั้งชื่อใหม่ได้นะครับพี่น้องครับ ก๊อตสงขลายังมีเลยพี่น้องก๊อตสงขลาก๊อตร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> มีพี่น้องครับเยอะแยะนะครับ จำ จำไม่หมดหรอกพี่น้องนะครับมันเยอะเกินนะครับ แล้วแต่สวนนะครับแล้วแต่สวนใหญ่ๆนะครับ บางสวนเขาจะมีใบเซอร์ด้วยนะครับยืนยันว่าต้นนี้เป็นต้นแท้แน่นอนของจริงนะครับเขาก็จะมีใบเซอร์นะครับพี่น้อง ชวนชมสมัยนี้พี่น้องครับ มันพัฒนาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ผมว่านะครับพี่น้อง ไขว้สายกันเยอะเกินนะครับ จับนู่นใส่นี่เขี่ยนี่ใส่นั่นนะครับพี่น้องครับชวนชมก็เลย แปลกแหวกแนวไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับไม่มีวันสิ้นสุดพี่น้องนะครับ แม้แต่เพชรบ้านนาพี่น้องครับผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ เพชรบ้านนา นี่นะครับพี่น้องครับ เพชรบ้านนาพี่น้องผมเพาะเมล็ดเอานะครับซื้อเมล็ดมานะครับพี่น้องครับนี่ ปรากฏว่าเหลือกันอยู่สองสองต้นก็เลยตัด ทำให้มันเป็นต้นเดียวพี่น้องนะครับแล้วก็ทำรากตะขาบ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นเพชรบ้านนาจริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ ระเบิดระเบ้อเลยแหละพี่น้องนะครับนี่ ใครเห็นไม้ต้นนี้ก็คงจะเป็นของผมแหละพี่น้องในเพจในเฟซในเฟซในเพจนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะแท้ไม่แท้นะครับพี่น้องครับต้องรอดูดอกมันออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แทงช่อดอกออกมาแข่งกับสายฝนนะครับพี่น้องครับ ผมจะต้องรอดูดอกเขาก่อนนะครับ ว่าเกสรเขาจะเป็นเช่นไรพี่น้อง ถ้าเกสรแลบ โอกาสที่เราจะได้เพชรบ้านนาแท้ๆเลย มีสูงนะครับพี่น้องครับ แต่ที่แน่ๆเพชรบ้านนานี้ไม่ได้ผสมข้ามสายพันธุ์พี่น้องนะครับมันเป็นเพชรบ้านนา ผมก็จะเลี้ยงไว้แบบนี้พี่น้องครับ สำหรับเพชรบ้านนานะครับไม่ต้องไปตัดแต่งอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเขาออกกิ่งมากิ่งเขาจะย้อยแบบสวยงามพี่น้องนะครับ ถ้าเป็นเพชรบ้านนาแท้นะครับพี่น้องครับโพสต์ขายในกลุ่มก็ได้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เพชรบ้านนามีราคานะครับพี่น้องครับ ไม้อมตะนะครับพี่น้องครับเหมือนราชินีพันดอกพี่น้องนะครับ มีราคานะครับพี่น้องครับ อย่างผมนี่หลักพันเลยนะครับ ไม้ต้นนี้พี่น้อง หลักพันขึ้นไปเลยนะครับ เอาไปทำแม่พันธุ์ได้สบายนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องรอดูก่อนว่า เวลามีดอกมันจะเป็นเช่นไรนะครับ เพราะว่ามันมีให้เราดูอยู่ว่าของแท้หรือไม่แท้นะครับที่แน่ๆใบมันของแท้แหละนี่นะครับ กิ่ง ทั้งกิ่งทั้งใบพี่น้องนะครับ แท้แน่นอนนะครับ แต่จะต้องรอดูอีกขั้นตอนต่อไปคือดอกนะครับ ดอกเขาจากเกสรเขาจะแลบหรือเปล่านะครับสำหรับเพชรบรรณา อ่าครับผมพี่น้องครับ ก็สำหรับการตั้งชื่อชวนชมพี่น้องนะครับ อยากตั้งก็ตั้งไปนะครับพี่น้องครับ อย่าให้มันเหมือนเขาก็พอพี่น้องครับนะ เมื่อเลี้ยงชวนชมขึ้นมาแล้วนะครับอย่าให้มันเป็นเหมือนเขาก็พอนะครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับก็ไปตั้งซ้ำกันอยู่โอ้โหแย่เลยพี่น้องนะครับ นี่อย่างผมนะครับพี่น้องครับนี่อย่างก๊อตทั้งมนต้นนี้พี่น้อง นี่ครับเนี่ย ผมก็ยังคงเดิมเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้ชื่อก๊อตทั้งมนอยู่ดีนะครับ เพราะว่า มันเดิมๆนะครับเราไม่ได้ไปทำอะไรมันนะครับเราเพาะเมล็ด เกิดมาเราก็ต้อง ให้มันเป็นชื่ออยู่อย่างนั้นแหละนะครับ จนกว่าเราจะ มีสายพันธุ์อื่นมาผสมมันนะครับ เราถึงจะเปลี่ยนแปลงมันได้นะครับพี่น้องครับ ตั้งชื่อก็ต้องตั้งชื่อลูกมันพี่น้องนะครับ พ่อกับแม่ก็จำไว้ให้ดีนะครับในการตั้งชื่อชวนชมพี่น้องนะครับ นี่ผมก็มาเปลี่ยนไม้ให้ด้วยพี่น้องเปลี่ยนดินให้ด้วยพี่น้องครับไม้ต้นนี้ไม่มีอาหารกินนะครับอย่างที่ผมพูดบอกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพี่น้องครับผมดูที่ใบมันนะครับ ใบมันแตกปลายพี่น้องครับ มันเริ่มพับมาเหมือนช้อนนะครับผมก็ต้อง เปลี่ยนดินให้เขานะครับพี่น้องครับ รากเลี้ยงอารามเลยนะครับน่าจะเป็นทองให้มั่งนะครับพี่น้อง <laughs> ครับ สรุปแล้วเราสามารถตั้งได้พี่น้องครับชื่อชวนชมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์โชโขดโชรากหรือโชดอกนะครับ เมื่อเราบิดขึ้นมาแล้วเลือดมันนิ่งแล้วนะครับก็ตั้งไปเลยนะครับ ไม่ต้อง ไปวิตกกังวลอะไรนะครับพี่น้องครับ เราทำให้มันเป็นชื่อของเรานะครับ ก็ลาไปก่อนพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ